ฉันนางสาวชนิชารัตนวิชัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริประภาชัยเสนา
พวกเรามาจากโรงเรียนขุนไกรพิทยาคมค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนขุนไกรพิทยาคมค่ะ
ชื่อทีมของเราคือ
ชื่อทีมของเราคือ
เนื่องจากวันนี้นะคะ คุณครูที่ปรึกษาของเราคือคุณครูนรินทร์ชนชาญกิจ ได้ติดธุระนะคะ เราก็เลยมา present กันสองคนค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอบ้านนี้จ่ายไม่แพงนะคะ นี่คือโจทย์ที่พวกพี่ๆให้ไว้ค่ะ คือบ้านที่ยังไม่ได้ประหยัดไฟฟ้านะคะ
ค่ะ นี่คือค่าไฟและค่ากำลังไฟฟ้าของบ้านหลังนี้ทั้งเดือนนะคะ
ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้เห็นไหมคะว่าค่าไฟแพงขนาดไหน เดี๋ยวเราลองมาดูบ้านที่ประหยัดไฟแล้วบ้างนะคะ ค่ะ นี่เป็นบ้านที่ประหยัดไฟฟ้าแล้วนะคะ
ค่ะ นี่คือค่าไฟและค่ากำลังไฟทั้งหมดของบ้านเดือนนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดนะคะ ว่าบ้านหลังนี้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้าง
ค่ะ ตู้เย็นนะคะ เจ็ดสิบ วัตต์ ใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อ หนึ่งวันค่ะ ส่วนโทรทัศน์นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ใช้งาน สอง ชั่วโมงต่อ หนึ่งวันค่ะ ส่วนพัดลมนะคะ สี่สิบห้า วัตต์ ใช้งาน สิบ ชั่วโมงต่อ หนึ่งวันค่ะ
หลอดไฟของเรานะคะจะใช้หลอดไฟ เก้า วัตต์ค่ะ โดยเราใช้ สาม หลอดนะคะ ใช้งาน สี่ ชั่วโมงต่อ หนึ่ง วันค่ะ ส่วนหม้อหุงข้าวนะคะ หนึ่งพันห้าสิบ วัตต์ค่ะ ใช้ หนึ่ง ชั่วโมงต่อ หนึ่ง วันค่ะ คือเราหุงข้าว สอง มื้อใช่ไหมคะ มื้อละครึ่งชั่วโมงค่ะ ส่วนเตารีดนะคะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ค่ะ เราใช้ หนึ่ง ชั่วโมงต่อ หนึ่ง อาทิตย์ค่ะ คือเราจะรวบยอดรีด หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง อาทิตย์ค่ะ ค่ะสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราออกนะคะ ก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศแล้วก็กาต้มน้ำค่ะ เพราะว่าเครื่องปรับอากาศนะคะ เราไม่ค่อยได้ใช้ค่ะสำหรับกาต้มน้ำเราจะเปลี่ยนเป็นการก่อไฟต้มแทนค่ะ
ค่ะ วิธีการประหยัดไฟของพวกเรานะคะ เราจะใช้หลัก สี่ ก ค่ะ คือปลด ปรับ ปิด เปลี่ยน ปลดก็คือปลดไฟเมื่อเลิกใช้งานแล้วค่ะ ปรับก็คือปรับพฤติกรรมของตนเองในการใช้ไฟนะคะ ปิดก็คือปิดไฟเมื่อเลิกใช้งานแล้วค่ะ เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนมาใช้ฉลากเบอร์ห้าแทนค่ะ
เห็นไหมคะว่าข้อดีของการประหยัดไฟมันดีอย่างไรนะคะ เรามาช่วยกันประหยัดไฟช่วยกันนะคะหนึ่งสองสามพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ